เกเกรุคือเกมของกุรุงกิที่จะพิสูจน์ถึงความสามารถของตน ซึ่งเกเกรุเป็นเกมล่าโดยไร้ความปราณี และเล่นเพื่อความสนุกสนาน ถ้าหากกุรุกิตนไหนสามารถเอาชนะเกเกรุได้ จะได้พลังและตำแหน่งจากการพิจารณาของผู้ตัดสิน โดยกลุ่มรา อูเซปะ อุปกรณ์นับเลขในเกเกรุ ผู้เล่นเกเกรุจะต้องใส่ไว้ที่ข้อมือ โดยแทนหนึ่งชิ้นเท่ากับ สิบ คน
ビビギダコラゲゾ。
กฎการเล่นเกเกรุของกุรังกิจะแตกต่างกันตามกลุ่มที่ตนอยู่ แต่กฎโดยทั่วไปจะมีอยู่ ห้า ข้อ บารุบะมีอำนาจที่จะกำหนดว่ากุรังกิตนไหนมีคุณสมบัติเหมาะสมในการเข้าร่วมเกเกรุขึ้นอยู่กับผลงานและกลุ่มของตนด้วย บารุบะมีอำนาจที่จะกำหนดเวลาเริ่มเกเกรุได้ จะต้องกำหนดจำนวนการฆ่าและระยะเวลาทุกครั้ง บารุบะจะให้พลังที่เพิ่มทักษะให้แก่กุรังกิทางเข็มขัดเกโดรุโตะที่มีชิ้นส่วนพลังของหินอามาดัม แต่ถ้าหากผู้เล่นทำไม่สำเร็จหรือหมดเวลาเข็มขัดเกโดรุโตะจะทำการระเบิดทันที แต่ถ้าหากผู้เล่นทำเกเกรุสำเร็จ พลังงานระเบิดจะถูกผู้เล่นดูดซับและเพิ่มพลังให้กับพวกเขา แถมยังเลื่อนตำแหน่งของพวกเขาไปอยู่กลุ่มที่สูงกว่า ผู้เล่นเกเกรุสามารถต่อสู้กับผู้ตัดสินได้ ถ้าหากผู้ตัดสินเข้ามาขัดขวางเกเกรุ
必ず勝つ。